ท่านผู้ชมครับ คำว่าเกษียณ แปลว่าสิ้นไป เกษียณในทางราชการก็ใช้คำว่าเกษียณอายุ หมายถึงครบกำหนดอายุที่จะทำราชการ เมืองไทยเรากำหนดไว้ที่อายุตัวครบ หกสิบ ปี ซึ่งหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนบางหน่วยเขาก็ถือเอาเกณฑ์อายุ หกสิบ เหมือนกัน สมัยก่อนเนี่ยครับการมีอายุถึง หกสิบ ปีไม่ใช่เรื่องง่าย คนไทยจึงนิยมทำบุญตอนอายุครบ หกสิบ ปี ก็คือ ห้ารอบ ถ้าเป็นชาวจีนก็ทำบุญที่เรียกว่าแส่ยิด แต่คนสมัยนี้อายุ หกสิบ บางทีดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นสว คือสูงวัยแล้ว บางคนอายุ หกสิบ แล้วยังมีทั้งร่างกายและก็สมอง รวมทั้งความสามารถที่จะทำงานต่อไปได้อีก จึงเป็นเรื่องน่าเสียดาย ที่บางคน พอเกษียณอายุราชการ คืออายุตัวได้ หกสิบ ก็หยุดตัวเองเลย หยุดทุกอย่าง ไม่ทำอะไรแล้ว นั่นคือความคิดอันตรายของคนวัยเกษียณครับ มีความจริงอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ของที่ใช้ไปนานๆ มันก็จะมีวันเสื่อมโทรมแล้วก็หมดอายุไป แต่ก็ต้องยอมรับอีกว่า ของที่ไม่ได้ใช้ เก็บไว้นิ่งๆ นานๆ ก็จะหมดอายุเหมือนกัน ความสามารถที่เคยทำโน่นทำนี่ได้ พอหยุดใช้ความสามารถที่มีอยู่ นานๆไป ไอ้ความสามารถที่หยุดใช้ มันก็จะเหมือนนักกีฬาที่หยุดฝึกซ้อม หยุดการแข่งขัน แล้วในที่สุดความสามารถนั้นก็จะค่อยๆลดลง สมองที่เคยปราดเปรื่องเฟื่องฟู คิดโน่นคิดนี่ พอเราไม่ได้ใช้ มันก็จะเหมือนมีดที่ไม่ได้ลับ สุดท้ายก็จะกลายเป็นสมองที่หมดสภาพ คัมภีร์เก่าแก่ของจีนโบราณที่ชื่อว่าอี้จิง ซึ่งปราชญ์จีนก็สร้างคัมภีร์นี้ไว้เพื่อใช้เป็นคู่มือดำเนินชีวิต เขาบอกว่า สรรพชีวิตต้องมีการเคลื่อนไหว ยิ่งใช้จึงมีชีวิตชีวา ยิ่งใช้จึงยิ่งฉลาด การพายเรือทวนกระแสน้ำ หากไม่ออกแรงพายเรือต้าน เรือย่อมจะถูกกระแสน้ำพัดพาล่าถอยไปฉันใด สมองที่ไม่ได้ใช้งานก็ย่อมเสื่อมถอยฉันนั้น ถ้าพูดกันทางวิทยาศาสตร์ เซลล์สมองมีการสร้างใหม่ตลอดเวลา และเกิดได้ตลอดอายุไข ตราบที่เจ้าของสมองยังไม่ตาย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงอายุใด หากเราไม่หยุดใช้สมองในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สมองมันก็จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เดี๋ยวนี้คนเป็นโรคความจำเสื่อมกันมากขึ้น บางคนเป็นอัลไซเมอร์ก็คือสูญเสียความทรงจำไปเลย ซึ่งที่จริงแล้วมันชะลอได้ ก็ในเมื่อรู้อยู่ว่าอะไรที่ไม่ได้ใช้มันเสื่อมได้ เราก็ต้องพยายามใช้มันบ้าง หมอเขาแนะนำวิธีการดูแลสมองชะลอความเสื่อม ย่อให้ฟังสั้นๆก็คือ การออกกำลังกาย อันนี้เป็นหลักสำคัญในการชะลอทุกโรค การพยายามทำกิจกรรมพัฒนาสมอง เช่น อ่านหนังสือ เขียนหนังสือ เล่นเกมที่ฝึกสมอง การเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ อย่าขาดสังคม พยายามพบปะพูดคุยกับคนอื่นบ้าง การหลีกเลี่ยงหรือหยุดใช้สิ่งเสพติด แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ อันนี้เป็นหลักทั่วๆไป แต่สิ่งที่อยากจะเน้นกับท่านผู้ชมก็คือ อย่าหยุดทำงาน การทำงานของคนสูงวัยไม่ใช่ว่ากลับไปสู่งานเดิมๆ เพราะเราเกษียณอายุก็คือเขาให้หยุดพักจากงานที่เคยทำมานานแล้ว งานที่แนะนำให้ทำก็คืองานที่เราสร้างขึ้นมาเอง เราเลือกได้ครับ ไม่มีใครมาสั่ง ไม่มีใครมาบงการ เราเลือกงานที่เราคิดว่าเราชอบ มันเหมาะกับเรา ซึ่งอาจจะทำเป็นงานอดิเรก หรือทำเป็นงานอาชีพที่ไม่ต้องทุ่มเทนัก ไม่ต้องลงทุนมากนัก เพราะถ้าลงทุนมาก เกิดเจ๊ง เกิดขาดทุนขึ้นมา กิจการล่มก็จะกลายเป็นทุกข์สาหัสในตอนแก่ งานอะไรบ้างครับที่คนสูงวัยน่าจะทำ มีหลายอย่างครับ เช่น งานเป็นที่ปรึกษา งานเป็นผู้ชำนาญการพิเศษ คนสูงวัยบางคนมีความรู้สูง เรียนมาเยอะ แถมมีประสบการณ์ที่สะสมมาตลอดการทำงานที่คนรุ่นใหม่ไม่มี คนที่มีความรู้มีประสบการณ์เยอะๆก็อาจจะรับงานเป็นที่ปรึกษาบริษัทเอกชนก็ได้ งานการเป็นอาจารย์ เป็นวิทยากรพิเศษ คนสูงวัยที่มีประสบการณ์สูงยังสามารถส่งมอบความรู้สู่คนรุ่นหลังได้อีกเยอะ การลงทุนเล็กๆน้อยๆที่มีความเสี่ยงน้อย งานเป็นช่างซ่อม อันนี้อาจจะต้องใช้แรงกายอยู่สักหน่อย แต่ก็เหมาะกับคนที่ร่ำเรียน หรือมีประสบการณ์ทางช่างติดตัวอยู่ การรับงานซ่อมแซมแบบที่เป็นกิจการในบ้าน เช่น ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ซ่อมโทรศัพท์มือถือ ซ่อมอุปกรณ์ในบ้าน อันนี้จะได้ออกกำลังกาย ได้พบปะผู้คน แถมเป็นรายได้ที่ดีด้วย งานทำขนม ทำอาหาร ก็เป็นงานน่าสนใจสำหรับคนสูงวัยที่มีฝีมือในทางทำอาหาร การเปิดร้านขายของ ร้านอาหาร ร้านกาแฟที่ไม่ใช่เป็นกิจการใหญ่โตที่ต้องบริหารมากมาย นอกจากจะทำรายได้แล้ว ยังได้พบปะพูดคุย ทำให้ชีวิตไม่น่าเบื่อหน่าย งานเกษตร อันนี้น่าสนใจมากครับ เช่นเพาะพันธุ์ ขยายพันธุ์ไม้ ได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ได้ออกกำลังกาย แล้วก็เป็นรายได้ที่ดีอีกด้วย งานเล็กๆ เช่น งานฝีมือ เย็บปักถักร้อย ทำดอกไม้ประดิษฐ์ ทำผ้าบาติก อันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ทำสิ่งที่ชอบ แล้วก็มีรายได้ เพราะเดี๋ยวนี้ของพวกนี้ขายไม่ยากครับ มีสื่ออินเทอร์เน็ตช่วย และพอพูดถึงอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวนี้มีคนสูงอายุไม่น้อยครับที่ทำงานขายของออนไลน์เป็นอาชีพ ใช้เงินลงทุนไม่มาก และมีโอกาสทำเงินสูงด้วย อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่าง มีงานมากมายที่เราสามารถเลือกทำได้ตามความถนัดและตามความสนใจ ข้อสำคัญก็คือ อย่าให้เป็นงานที่ลงทุนสูง อย่าเป็นงานที่มีระบบซับซ้อนยุ่งยาก แทนที่จะได้พักสมองกลายเป็นทำร้ายสมอง อย่าทำโดยมีเงินเป็นตัวตั้งเป็นเป้าหมายใหญ่ ซึ่งมันจะเป็นการโหมทำร้ายสมองและร่างกายอีกเหมือนกัน ทำแค่พอผ่อนคลาย มีรายได้เป็นผลพลอยได้ อันนี้จะเหมาะกว่า อย่าลืมครับว่าเกษียณซึ่งแปลว่าสิ้นไป มันหมายถึงการสิ้นไปของภาระงานประจำที่ทำมานาน แต่จะเป็นการเริ่มต้นของงานที่เราชอบ และเราเลือกของเราเอง เกษียณคือสิ้นไป แต่ไม่ใช่สิ้นใจ เพราะฉะนั้นอย่าไปเกษียณสมองนะครับ